การขยายสัญญาสัมปทานออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี ห้า เดือน ทั้งๆที่สัมปทานปัจจุบันยังเหลืออีกถึง สิบเอ็ด ปี คือพูดง่ายๆจะลากยาวออกไปถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันหกร้อยหนึ่ง ลากออกไปถึงปี สองพันหกร้อยหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันยังเหลืออีก สิบเอ็ด ปีนะ จะลากออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี โดยข้ออ้างเรื่องลดราคา ถ้าจะลดราคาจริงๆนะครับ สามารถลดราคาโดยไม่ขยายสัญญาสัมปทานออกไปสักปีเดียวก็ได้ มันเป็นเรื่องของการบริหารกันระหว่างส่วนแบ่งภาครัฐกับภาคเอกชน แต่นี่ไปดีลกันในลักษณะที่ว่าการลดราคาครั้งนี้เอกชนจะไม่กระทบนะ เอาส่วนของรัฐไป แต่เนื้อหาจริงๆที่ซ่อนอยู่ก็คืออยากจะหาสร้างโครงการ Double Deck เพื่อเป็นเหตุผลในการขยายสัมปทานทางด่วนออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี เราจะยอมอย่างนี้จริงๆเหรอครับ แล้วที่จะขยายออกไปก็ไม่ได้มีการแข่งขันนะครับ และหากส่งมอบพื้นที่ไม่ได้จะเป็นยังไงครับ ทุกวันนี้พื้นที่ใต้ทางด่วนบางส่วนเป็นของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย บางเป็นส่วนเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย